ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คุณเปลวสีเงิน คนปลายซอยจากไทยโพสต์ ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการเสด็จเยือนประเทศจีน อย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินี โดยบทความนี้ว่าด้วยการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 และการปฏิบัติของรัฐบาลจีนที่แสดงถึงเกียรติยศสูงสุดที่มอบให้แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งสูงกว่าการต้อนรับประมุขแห่งรัฐทั่วไปอย่างชัดเจน รายละเอียดการถวายพระเกียรติได้แก่ การยิงสลุด 21 นัด การใช้คำราชาศัพท์สูงสุดว่าปีเซี่ย และการเชิญธงมหาราชขึ้นสู่ยอดเสาเคียงคู่ธงชาติจีนและธงชาติไทย บทความยังเน้นย้ำถึงวาทกรรมทางการทูต จีนไทยครอบครัวเดียวกัน ซึ่งเป็นสัญญาทางยุทธศาสตร์ที่จีนเลือกใช้เฉพาะกับประเทศไทยเท่านั้นในกลุ่มอาเซียน การวิเคราะห์ทางภาษาชี้ให้เห็นว่าคำนี้สะท้อนความผูกพันทางสังคม และวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งที่สุด ซึ่งแตกต่างจากคำที่ใช้กับประเทศอื่นในภูมิภาค เช่น หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ หรือเพื่อนเหล็ก ผู้เขียนสรุปว่าความสัมพันธ์นี้ตอกย้ำถึงมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและยาวนานระหว่างสองประเทศ ในฐานะครอบครัวเดียวกัน ที่ผูกพันลึกซึ้งกว่าความสัมพันธ์ทางการทูตเชิงยุทธศาสตร์ทั่วไป